ปราโมดแกว่าไหมอยู่เนี่ยฮิปฮอปอะเลื้อนเกลื่อนไปหมดเลยเนาะ
นี่แพรไม่รู้เรื่องเลยสมัยเนี้ยกระแสฮิปฮอปเขากำลังมา เคยเดินสยามบ้างหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเชย โอ้ย พูดถึงฮิปฮอปปวดท้องอ่ะเฮ้ยเราไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเรามาแป๊บนึง เฮ้ยเพื่อนแมว
เอาเพื่อนหมด
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเอ้เอ้ one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรก็ไม่ได้อยากจะนอนเปรไม่ได้เป็นคนที่ฟันเกไม่อยากจะไปทะเลเอ้าเฮ้ เฮ้ย What's up man stop โอ้นี่เพื่อนๆนี่เพื่อนเราเขาชื่อแมว
ทางนี้
โอ้ โอ้นี่แพรลูกชิ้นเพื่อนเราชื่อแมวเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กเมื่อก่อนนี่อยู่ข้างบ้านกันเล็กๆเนี่ยเล่นกันทุกวันเล่นกันอะไรกันนู่นกันนี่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  เอ้าโอ้โหนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ไปไงมาไงสบายดีแมวเอ้ย มาแล้ว สั่งน้ำปั่นก่อนแล้วกันร้านนี้น้ำปั่นอร่อยมาก
hip hip chic chic อย่างเรานะครับ
โอเค
สั่งโชว์ครับ
จัดไป
น้องครับน้ำขิงแก้วครับ
โอ้โหไอ้หน้าแมวฮิปฮอปที่ไหนกินน้ำขิง
ช่วงนี้ท้องอืดนั่งนานไปหน่อย
เฮ้ย